กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กระผมนายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิพรรคเพื่อไทย กระผม ขออภิปรายและขอบคุณท่านประธานที่ได้ กรุณาให้กับผมได้มีโอกาส อภิปรายถึงแนวทางการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติ ตามที่คณะกรรมาธิการกฎหมาย การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน ได้นำเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้ ครับ ก็กราบเรียนว่า องค์กรหลักที่จะทำให้ความ สมานฉันท์ความปรองดองของคนในชาติได้ ก็คือ รัฐบาล ก็คือหน่วยงานที่มีอำนาจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องของนอกจากรัฐบาลแล้ว ก็ยังมีหน่วยงานสำคัญที่ควรจะกล่าวถึงก็คือเช่นกองทัพ หรือทหารนะครับ และก็อีกหน่วยงานคือหน่วยงานหนึ่งคือตำรวจ ตำรวจก็เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่จะสร้างความสำเร็จในเรื่องดังกล่าว นะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ รัฐบาลสามารถที่จะเข้าถึง ข้อมูลเข้าถึงความต้องการ ของพี่น้องประชาชน เข้าถึงกลุ่มต่างๆว่า แต่ละกลุ่ม ทั้งฝ่ายที่อยู่ในรัฐบาลฝ่ายที่เห็นด้วยกับรัฐบาลฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลหรือความเห็นแตกต่างจากรัฐบาลต่างๆเหล่านี้รัฐบาลทราบ แล้วก็นอกจากนี้แล้ว รัฐบาลยังสามารถที่จะหาข้อมูลจากหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรง รัฐบาลมีเครือข่ายที่จะเข้าไปศึกษาในเรื่องดังกล่าวสามารถจะทราบเลยว่าที่ใดจังหวัดใดกลุ่มใดมีความเรียกร้องต้องการอย่างใดใช้สายกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ท่านสามารถที่จะทราบความต้องการที่แท้จริงของพี่น้องประชาชนว่าเขาต้องการอย่างไร โดยตั้งอยู่บนสมมติฐานของ ความเชื่อที่ ว่าคนไทยทุกคนมีความหวังดีต่อประเทศชาติบ้านเมือง คนไทยทุกคนต้องเห็นประเทศชาติบ้านเมืองมีอนาคตที่สดใสเป็นประชาธิปไตยตามแนวทางของ ชาวโลกของเราที่เชื่อถืออยู่ในขณะนี้ ท่านที่เคารพครับ สำหรับ หน่วยงานที่นำปัญหามาพิจารณา ครับก็จะสามารถแยกได้ ปัญหาใด ที่สามารถที่จะทำตามได้รัฐบาลก็เลือกดูนะครับว่ามีอะไรบ้างที่เขาเรียกร้อง กลุ่มนักเรียนนักศึกษาเรียกร้องอะไร กลุ่มประชาชนเรียกร้องอะไร กลุ่มของกลุ่มบางคนที่อยู่ที่เห็นด้วยกับรัฐบาลเขาเรียกร้องอะไรนะครับก็ ยกตัวอย่างที่เราเห็นแล้วนักศึกษาเขาก็เรียกร้องว่า รัฐบาลหรือฝ่ายราชการอย่าไปคุกคามพี่น้องประชาชนที่กำลังแสดงออกถึงความรักบ้านรักเมือง แสดงออกถึงความต้องการที่จะให้บ้านเมืองเดินทางไปสู่ความ เป็นประชาธิปไตยต่างๆเหล่านี้ข้อนี้ก็นำมาพิจารณาดูว่า ทำได้ไหม ครับถ้าทำได้ผมว่าทำได้นะครับโดยก็แจ้งไปทางตำรวจว่าให้ดูคอยดู อย่าไปตั้งข้อหาที่ เกินจริง ข้อหาที่เกินไป เพราะว่าให้มองในแง่ว่าคนไทยทุกคนหวังดีต่อประเทศชาติไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษาครูบาอาจารย์หรือว่าจะเป็น กลุ่มประชาชนใดก็ตามการแสดงออกต่างๆนั้น อย่าไป คอยที่จะขัดขวางโดยใช้กฎหมายที่เกินความจำเป็นนะครับแล้วก็ สำหรับ เรื่องใดที่ มีการเรียกร้องที่จะทำยาก ก็ไกล่เกลี่ยกันดูว่าทำแบบนี้ได้ไหมแบบนี้ได้ไหมเช่นการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่ง ค่อนข้างจะตรงกันว่า ประเทศไทยควรจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะทราบดีว่า รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้น เป็นรัฐธรรมนูญที่ร่างขึ้น ก็ยอมรับกันว่าเพื่อสืบทอดอำนาจเผด็จการมีบทบัญญัติข้อเนื้อหาสาระหลายอย่างที่ไม่เป็นประชาธิปไตย นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวุฒิสภาวุฒิสมาชิกที่มาของวุฒิสมาชิกอำนาจของวุฒิสมาชิกนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่จะให้นายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาครั้งก่อนเป็นคนเลือกสวทั้งสองร้อยห้าสิบคน คนคนเดียวเลือกได้สองร้อยห้าสิบคนประชาชนทั้งประเทศเลือกได้ห้าร้อยคนเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรนะครับในเรื่องที่จะ ให้สวมาเลือกนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ตั้งสวเอาสวทั้งสองร้อยห้าสิบคนมาเลือกตัวเองเหล่านี้ก็ไม่สมควรก็สิ่งนี้ก็พิจารณาดูว่าการเรียกร้องไม่ได้เกินไปเป็นการเรียกร้องเพื่อให้เห็นอนาคตของประเทศไทยที่จะเป็นประชาธิปไตย ท่านประธานที่เคารพครับอันไหนที่มันเรียกร้องเกินไปทำยากทำไม่ได้ก็คุยกันบอกกันบอกกันด้วยความ เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนที่หวังดีด้วยกันทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการก้าวร่วงครับไปถึงสถาบันต่างๆนั้นทุกคนก็เป็นห่วงนะครับ ก็กราบเรียนว่าเราคุยกันนะครับไม่ใช่ว่าเริ่มต้นปั๊บก็ตั้งข้อหากัน ครับแบบนี้ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ลำบากประธานที่เคารพครับผมอยากเรียนว่าข้อเสนอแนะต่างๆที่เขาเสนอมานั้น ลงท้ายก็ลงไปที่เมื่อแก้กฎหมายเสร็จแล้ว ตามความต้องการของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศแล้วของตามความต้องการของประชาชนกลุ่มต่างๆเรียบร้อยแล้ว ก็จึงมีการยุบสภาซึ่งคงใช้เวลา ไม่ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป หลังจากที่กฎหมายรัฐธรรมนูญเสร็จการเลือกตั้งที่เป็นที่พึงพอใจแล้วมีการเลือกตั้งเคารพทุกคนต้องเคารพ กฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับว่าเมื่อผลออกมาเป็นอย่างไร เจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างไรอยากให้ใครมาเป็นรัฐบาลก็สามารถที่จะดำเนินการไปได้ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งครับการสร้างความยุติธรรม ครับซึ่งในคณะกรรมาธิการก็เสนอไว้ความยุติธรรมในสังคม กระบวนการยุติธรรมต่างๆซึ่งผมคงไม่ลงไปละเอียดเอาเป็นว่าถ้า ใครก็ตามทำอะไรผิดก็ผิดเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นกลุ่มใด ใครก็ตามทำถูกก็ถือว่าได้รับคำยกย่องชมเชยไม่ว่ากลุ่มหนึ่งทำอะไรก็ไม่ผิดกลุ่มหนึ่งทำอะไรก็ผิดหมดแบบนี้ลำบากครับ ชาติใดสังคมใดที่มีแต่ความที่ไม่ยุติธรรมสังคมนั้นจะสามัคคีอยู่กันได้ยากครับผมขอ สนับสนุนว่าขอบคุณว่าคณะคณะกรรมาธิการได้ศึกษานี้เป็นเรื่องที่ดีรัฐบาลควรนำไปรับฟังและปฏิบัติ
ขอบคุณครับหมดเวลาแล้วครับขอบ
ขอบคุณครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ